สวัสดีพี่น้องปกไปสู้สู่สู้คนหนึ่งกับพบกับรายการอ้วนชวนกินคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มามามา มื้อนี้ได้เมนูบ้านๆ พี่น้อง เอ้ย ตำถั่วครับพี่น้อง ตำถั่ว บุดอะ เอ้ย เบิ่งสีหน้าปลาแดกเขาโลด เป็นตาแซ่บครับบ่ นี่ครับ ปิ้งกบครับ เคโร เคโร ปิ้งกบ แล้วก็ส้มตีนครับ ส้มตีน ส้มตีนวัวนะครับ ส้มตีนวัว แล้วก็มีผักนิดหน่อย นิดหน่อย อันนี้บักเขือลาย มีตื่นเอาให้ ขอบคุณมากๆ นะครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หอมๆ โอ้ย เบิ่งไอ บื้ย เป็นไง เบิ่งไอไปสั่น ตูดใส่กันพี่น้อง ว่าไง เอ้ย พู้นนะ จ้ำน้ำก่อนครับ อันดับแรก มาเด้อ บ่ได้ก็ได้กินข้าว ปิ้งกบ ขาตัวมันหนำแซ่บ เนื้อแน่นดีครับ ตำบักถั่ว นัวแฮง เอาอย่างไม่ไหม หอมหอมหอมบ่ ใส่กับตำถั่ว น้องเคโร พี่น้องทางไกล ทางไกลมาเด้อ เขาเอิ้นบักเขือหยังพี่น้อง ว่าไปซื้อว่าบักเขือลาย จักถืกบ่ถืก เห็นมันไว้ได้นะ แต่หวาน จ้ำน้ำ เอ็นตีนงัว กรึบกรึบ สมไหมเนี่ย แซ่บ ปิ้งแฮมๆ ผู้กินบ่เป็นก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ต้องกินแล้วค่อยกินเอง ไม่ต้องกินเป็นนะพี่น้อง มันจะง่าม คุยตำบักถั่ว นัวๆ ผู้ใดเห็นตอนเดียวกัน ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะ แซ่บ กินน้ำมันก็แซ่บ พี่น้องของคนสิว่า เอ้า อ้วนชวนกินเนี่ย ทั้งมื้อเกาหลี ทั้งมื้อแซลมอน ทั้งมื้อก็ โอ้ย ลาวสุดขีด ตกลงเป็นแนวใด บอกเลยแล้ว อ้วนชวนกินเนี่ย กินเยอะพี่น้อง แนวใดที่เจ้าของกิน เอาลงหมด บ่จำเป็นต้องแบ่งชนแบ่งชาติ ว่าต้องกินอีสานเท่านั้น ต้องกินฝรั่งเท่านั้น กินได้หมดนะครับ ยกเว้นซอยจุ๊ คันได้ถนัดปานใด แซ่บ ขาโต้ยมันหมองแซ่บพี่น้อง อ่อมใส่ข้าวเบียร์คือคักว่ะ ยำดีๆ ก่อน ย่านตีนติดคอ ซดเอาเลย คำเขาเหนียว เหนียวคักเบิ่ง จ้ำบ่มีแตก นัวแฮง ขนาดย่างใส่เกียร์ซื่อ เขาเจ้าย่างดอก ว่ามันเขาย่าง แซ่บคักพี่น้อง ตำบักหุ่งก็แซ่บๆ นัวๆ เว้าไป ทั่วทีปทั่วแดน ตำบักถั่ว สมใจอยาก สีขาสีแข้งไป <coughs> ขาหน้าบ่ค่อยมีแนวกินหรอกพี่น้อง มีแต่กระดูก แค่นี้นะคะตัว สำหรับผู้ใด พี่น้องผู้ใดคิดฮอดอาหารลาวๆ ทางไกล ทางไกล อ้วนกินเพียเลยพี่น้อง มื้อเนี่ย ตำถั่ว ส้มตีน ปิ้งไข่โล เหลือแต่หัวมัน มากินเพื่อพี่เพื่อน้องแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้อ้วนลาไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ